โอ้โหใจเกเรเลย
แม่งกูอยากจะเลียบแชทกูบอกว่าแบบหมดแล้วกูเลิกได้ป่าวะ
กล้ามเขาแน่นเหมือนกันเนาะ
คุณตอบเบอร์สี่ดู
เพราะว่ารูปมัน
Why
เขาถือกีตาร์เบอร์หนึ่ง
เออ
คุณน่ะ
เฮีย ใครๆก็เล่นกีตาร์ได้เหรอวะ
นักกีฬาเล่นกีตาร์ไม่ได้หรอ
อ่ะ
ไม่ได้พี่
กูรู้สึกว่าตาเขาเยิ้มด้วยกูว่าเขาน่าจะหลายหลายกรุ๊ปมาก่อนถ่าย
ใครไม่ใช่นักกีฬา Olympics
โห
ใช่ คอนเทนต์เนี่ยกูดูมาอยู่ทุกคน
ยากเลยเนี่ย
ไม่ยากไม่ยากแต่ผมตัดช้อยแล้วเนี่ย
คอนเทนต์นี้ ผมเชื่อว่าทุกคน
ผมว่าไม่สี่ก็สามไม่กล้องเชื่อผม
ไม่หนึ่งก็สี่อ่ะไม่รู้ว่าน้องเขาแข่ง
ผมว่า
Olympics ไหมอ่ะ
ผมว่าสี่ผมว่าสี่
อันนี้ให้ข้อมูลนิดนึง based on ปีสองปีเนี้ยแหละนักกีฬา Olympics 2020ที่หามาโอเคจะได้แบบเผื่อไปหากันทีหลังแล้วเอ้ยเขาเคยแข่ง
โอเค
Olympics ปีนู้นไม่นับนะอันนี้ข้อมูลปี2020
โอ้
โอเคไม่ใช่ 2020ใช่ไหมนักกีฬา Olympics ปี2020
อ่าเอาตามนั้น
ใบชื่อหน่อยได้ปะ
ไม่ได้หาชื่อมา
ข้อสามเนี่ยมาเรียชลาโบวา
ไม่คุย
ไม่ใช่ก่อน
ไอ้ห่า
มีแต่ข้อมูลว่าชาติไหนเล่นกีฬาอะไรอ่ะพร้อมไหมหนึ่งตอบนะหนึ่ง
อ้าวพร้อม
สองสาม
เอ้ย ใช่เปล่าวะ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งโอเคหนึ่งกับสี่
โอ้โหข้อสี่นี่โคตรชัดเลย นักกีฬายิงธนูไอ้เหี้ยโอลิมเปียภาพเต็มเฟซบุ๊กเลย
เขามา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 พี่คือกูเข้าใจพี่ก้องนะคือแต่เขา
ข้อสี่เนี่ย
เออ
มา
เขามาป่ะเออกูยังส่องไอจีเขาอยู่เลยว่ะ
เขามาเขามา เขามาเขามา
เขายังเขามีแฮชแท็ก Olympics อยู่เลยเออไอ้เหี้ยลืม
เอาเหรอผมนึกว่ามันเป็นรายการก่อนหน้านี้ซะอีก
เออ
คือ
รายการชิงแชมป์โลกอันเนี้ยรายการเนี้ยรายการชิงแชมป์โลก
ไม่ ไอ้ที่เป็นกิฟต์อะที่เป็นกิฟต์อะเออมันเป็นรายการอื่น
แข่งกับเม็กซิโกอ่ะอันนั้นอ่ะชิงแชมป์โลกอืม
อ๋อ แล้วเขามา Olympics ด้วยใช่ไหม
มา
เขามาแต่กูไม่เห็นไฮไลท์เขาไงกูก็เลยนึกว่าไอ้เหี้ยไม่แข่งเปล่าวะกูก็เลยแบบเลือกมา
เออ
ไม่คือผมมาเลือก
เพราะไม่งั้นมันต้องมีไฮไลท์แล้วไงคือเปิดไปมันก็มีแต่คลิปเนี้ยไอ้คลิปแบบหลับตาข้างนึงแล้วก็เนี้ยเนี่ยกูเห็นแต่อันเนี้ย
ใช่ ใช่ คือผมมาจำคลิปนั้นได้เว้ยแล้วจำได้ว่ามันอะมาก่อน Olympics เลยคิดว่าพี่แจง
ทำไมถึงจำได้ก่อนทำไมถึงจำได้ก่อนดูบ่อยขนาดไหน
ไม่คือกูช่วงนี้สนใจพวกกีฬายิงธนูอะไรเงี้ยเออก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปยิงธนูบ้าง
ทำไมสองกับสามไม่คิดว่าใช่ชัวร์ทำไมไม่มีคนตอบ
จำสามได้ว่า
เบอร์สามเหมือนนักกีฬาโเทควันโดป่ะใช่ป่ะเทควันโดป่ะ
จำสามได้พี่เคยเห็น สามไม่ใช่เทควันโด
ถามมัน
อ๋อเหรอ
สามนักวิ่งนักค้ำถ่อปะ
วอลเลย์บอลปะ วอลเลย์บอลปะ
นักค้ำถ่อค้ำถ่อ
ไม่วิ่งก็วอลเลย์บอลอะว่าน่าจะวอลเลย์บอลก็
วอลเลย์บอลปะ
ว่าจะวอลเลย์บอลนะ
ค้ำถ่อ
เราทำไมถึงเลือกเบอร์หนึ่งกันอะ
ดูลักษณะไม่เหมือนนักกีฬาปะ
กูมีวิธีง่ายอย่างงี้กูคิดว่านักกีฬาส่วนใหญ่อ่ะกูดูจากขนาดหน้าอกเว้ย นักกีฬาส่วนใหญ่อ่ะ
เดี๋ยว
เขาต้องพยายามแบบทำให้หน้าอกมันเล็กหรือเขาแบบมันมีเล็กมันมีข้อได้เปรียบในการเคลื่อนไหวร่างกายไง
แต่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกับสามนี่พอๆกันเลยนะพี่อันนี้ขอร้อง
แล้วเบอร์หนึ่งเนี่ยคือมึงเทียบกับเบอร์สามเนี่ยคือ เบอร์สามเนี่ยใส่ sport bra แปลว่าเขาแบบน่าจะสปอร์ตนิดนึง ส่วนเบอร์สองนี่
เออเออ
อ๋อ
ตัดเอาไว้แต่แรกเลย
เออจริงจริงจริง
กูว่าเบอร์สองอ่ะปีนี้ไม่ได้แข่งไม่รู้สิรู้สึกลางสังหรณ์นะ
โอเคคำตอบนะ
ไม่รู้อ่ะ
คนที่ไม่ใช่นักกีฬา Olympics คือเบอ
เบอร์
ร์
เบอร์สอง
สองเถอะจะได้ผิดกันให้หมด
เบอร์สอง
เบอร์หนึ่ง
เฮีย
แค่
เบอร์หนึ่งเป็นนางแบบของ Victoria's Secret
เออ
แต่รู้สึกเหมือนกันว่าแบบหมายถึงถ้าดูแบบแอป
ดูจากกล้ามเนื้อนะดูจากกล้ามเนื้อ
ของ ดูจากแอปของสามคนแล้วเบอร์หนึ่งก็ไม่น่าใช่แบบนักกีฬามากที่สุด
อืม อืม
เบอร์สองเป็นเซิร์ฟนักเซิร์ฟอะ
เออ
เออ
เบอร์สามอะพี่
หนึ่ง สามเป็นกรีฑาไง
อ๋อวิ่งของดอร์ทมุนด์
จากเยอรมันจากประเทศเยอรมัน
เห็นไหมล่ะก็ค้ำ
อันนี้ของดอร์ทมุนด์
คำ
ถ่อ
แล้วมัน
ถอป่ะคำถอป่ะคำถอป่ะ
ก็เป็นกีฬากรีฑา
เบอร์สี่นี้รู้อยู่แล้วเนาะน้องมาแข่งด้วย
ใช่
โอ้ฟาดข้อง่ายๆไปได้ยังไงเนี่ยโดนน้องเขาหลอกอีกแล้ว
โอ้ ยากจังวะ
กูว่าใช่ทุกคน
ปีนี้ด้วยเหรอปีนี้เหรอ
เหมือนเดิมอ้างอิงจากปีนี้ทุกทุกอันเลย
ที่ไหนเนี่ย นี่คนเกาหลีทุกคนเลยปะ
ไม่บอก
กูรู้แล้ว
ตอบแล้ว
ยากจังวะ
มา
กูรู้เลย
ตอบแล้วตอบแล้วมา
อะไรวะ รู้ได้ไงวะอ่ะผมตอบแล้วเหมือนกัน
ไม่รู้ว่ะกูมั่ว
เอ้า ปั๊บเหรอพี่
หนึ่ง
กูบัฟกูบัฟ
แต่ผมมารู้จริงโถ่ย
อ่ารู้จริงมา
จริง
หนึ่งสอง
แต่กูคิดว่าใช่อ่ะ
สาม
เออ
ปั๊บมา
นี่ปะ
ชัวร์
สี่สี่สี่สองสี่
ชัวร์
ทุกคนคิดว่าสี่ไม่ใช่
เฮ้ย
น้อง
เหรอ
น้องไอรีนน้องไอ
กูตกรถเหรอ
ไม่ใช่
รีนน้องไอรีนเลดไวเลต
กูไม่รู้จักอ่ะ
ถ่ายซีรีส์ปะเบอร์สี่
น้องไอรีนเลดไวโอเลตผมดูคลิป
กูไม่รู้จัก
เอา
เขาบ่อย
อ๋อ
ผมคิดว่าพี่แจงเนี่ยเอามาหลอกกับข้อที่แล้วเว้ยพี่ชัวร์
ซีรีส์ เออเออเออ
ผมไม่ยอมให้พี่กินจมูกผมง่ายๆหรอกนะพี่แจง
อ๋อตั้งใจ
ส่วนกูเนี่ยไม่รู้จัก
อืม
ส่วนกูกูไม่รู้จักเลยแต่ว่าเบอร์สี่เนี่ยผมเนี่ยมึงไม่น่าจะยิงธนูด้วยผมอย่างนี้แล้วแบบเส้นอย่างนั้นแม่งมันไม่ดีดอ่ะคือมันถือเปล่าๆมันไม่ดีดอ่ะ
ถูก ถูกมันไม่ถ้าเกิดมันเป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬามันควรจะจริงจังกว่านี้ไหมในการที่แบบว่า
ใช่ปะ แล้วมันเอาผมไปข้างหลังดิอย่างเงี้ย
ไม่แต่เนี้ยอันเนี้ยเขาแข่งเขายิงแม่นจริงนะเขายิงแม่นจริง
ในซีรีส์เหรอ
โอ้กูจำไว้แล้วมันมีคลิปเกาหลีคลิปหนึ่งที่แบบเอามาลง
เออนั่นแหละไอรีนเวดเลดไวโอเลตนั่นแหละ
แม่งเอ้ย เละอะไรนะ
เลดไวโอเลต
ชื่อวงว่าเลเวลเลตอ่ะ
เลด เหรอกูพูดงั้นเหรอขอโทษ
เกณฑ์ทำไมคิดว่าสองอ่ะ
อันนี้ไม่รู้พี่หน้าเหมือนกันหมดเลยคือหนึ่งกับสามมันไม่น่าใช่แค่นั้นคือเครื่องสองดูไม่มีนักกีฬานั่นแหละ
โอเคคำตอบนะใครไม่ใช่นักกีฬา Olympics
พี่แจงเอามาหลอก
เบอร์ สี่จ้า
เออ
เออ
เบอร์สี่นี้คือจื่อวี่เนาะวงทไวซ์
เอาเหรอไม่ใช่ไอรีนเหรอ
อ่านผิดไปหมดเลย
กูผิดวง
ไอรีนเลดเวลเวต
ไอ้เหี้ยผิดวงไอ้สัตว์ไม่หรอก
เมื่อกี้
ไอรีน
แต่มันอยู่ในรายการเดียวกันมันเป็นไอดอลแข่งยิงธนูกูจำได้มันเป็น
เชื่ออะไรนะพี่ก้องเมื่อกี้ผมเชื่อไปเลยอะ
ใช่
เลด
ไอด
ใช่
เวลเวต
อลแข่งยิงธนู
มันเป็นรายการกีฬาสีไอดอลของที่เกาหลี เบอร์หนึ่งเป็นนักกีฬาว่ายน้ำจากฮ่องกงมั้งถ้าจำไม่ผิด
มาหนึ่ง อ่า
อืม
เบอร์สองนี่ไม่รู้กันจริงเหรอน้องวิวนักแบดอะหญิงคู่
คนไทยเหรอ
อ๋อเหรอ
อะ
จำไม่ได้
ไม่เคยดู
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ดู
ใช
เขาปล่อยผมแล้วเป็นอะไรอ่ย่างนี้เหรอ
ไม่เห็นเลยอ่ะคือหน้าข้างๆมันไม่คุ้นเลยอ่ะน้องบิวที่คู่กับน้องกิฟใช่ไหม
อืม ใช่น้องวิวคู่กับน้อง
จำไม่ได้
กิฟบิว
น้องกิฟคือเบอร์สามใช่ไหมสรุป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เบอร์สามคือนักปิงปองเกาหลี
อาปิงปองเออ
ใช
น้องปิง่ปอง
โอ้โหใจเกเรเลย
แม่งกูอยากจะเรียบแชทกูบอกว่ากูแบบหมดแล้วกูเลิกได้ป่าวะเฮ้ยไปรีบๆตอบไป
โอ้โหยากเลย
ผมถาม
กล้ามเขาแน่นเหมือนกันเนาะ
ตอบได้แล้วมา
ผมว่าได้ผมได้ละอันนี้วิเคราะห์เองเลยล้วน
ใครไม่ใช่นักกีฬา Olympics หรอ
ใครวะ
ผมใจ มาได้แล้วพี่ ผมคิดว่าเชี่ย
ไม่รู้อ่ะเดาเลยเนี่ยอันเนี้ย
เออ หนึ่งสองสามยก สองสองสองสามสาม
ๆเฮ้ยพี่อุ๊กคิดมันผมเลยคิดมันผมเลย
ทำไมเบอร์สองอ่ะ
เฮ้ย มันดูแฟชั่นมากเลย
เพราะว่า ผมว่ากล้ามเขาใหญ่เกินไปที่จะเป็นนักกีฬาพี่มันไม่ใช่กล้ามลีน
โอ้โห
ใช่เหรอกูว่า
แบบ นักกีฬา
เบอร์สามอ่ะ
กลัวเบอร์สาม
เบอร์สามเนี่ย
กูว่าเบอร์
เบอร์สามนี่โคตรดังเลย
น่าจะเป็นนักกีฬานะกูจำได้นะ
โดน เบอร์สามโดนหลอกชัวร์นักกีฬาหล่อเยอะแยะกูบอกเลย
ใช่เหรอ
ไม่ก็เบอร์สี่อ่ะไม่ก็เบอร์สี่อ่ะ
เบอร์สามกูจำได้ กูรู้จักรู้จัก
เบอร์สองไม่ก็เบอร์สี่แต่กูเลือกเบอร์สอง
เบอร์สาม เบอร์สามเหมือนเป็นคนบราซิลเปล่าวะ
เออเป็นนักกีฬาเซิร์ฟ
เออน้ำหวานเพิ่งส่งมาให้กูดูอยู่ว่าคนนี้หล่อจัด
เบอร์หนึ่งอ่ะนักกระโดดน้ำใช่ไหมใช่ป่าวะ
อาตัดให้ก่อนนะเบอร์หนึ่งไม่ใช่แน่นอนเป็นนักกระโดดน้ำได้เหรียญทองเนาะกระโดดคู่
เออ
อ้าวจัดไป
เออใช่ใช่นักกระโดดน้ำเหรียญทองอังกฤษใช่ไหม
ใช่ใช่
เบอร์สี่นี่เล่นแพนเทอร์ปะ
ไม่เหี้ยละ
อ่ะเฉลยนะ
เบอร์สี่ไมเคิลบี
เบอร์สาม
เบอร์สี่มั้ง
จอร์แดน
ใครไม่ใช่นักกีฬา
นักกีฬาไม่ค่อยถ่ายแบบเนี้ย
Olympics เบอร์สี่ค่ะ
ใครอ่ะ
เฮีย ไม่คิดว่า choice มันจะซ้ำไงแหมไม่น่าเลย
ไม่แต่กูว่าเบอร์สามอ่ะเบอร์สองอ่ะน่าใช่แน่ๆเพราะว่ากล้ามเขาไม่เท่ากันฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
แล้วใครมีกล้ามเท่ากันวะแค่เบอร์หนึ่ง
อะไรนะ ไม่เบอร์หนึ่งอันนี้แบบมันไม่ได้ใหญ่มากไงมันเป็นแบบว่ากล้ามนักกีฬาไอ้เบอร์สี่อ่ะก็มีส่วนเหมือนกัน
เบอร์สามกูเคยเห็นว่าเขาเป็นแบบเหมือนเป็นนักกีฬา
หรือเพราะว่าเบอร์สี่แม่งโกนขนรักแล้วอะเลยแบบไม่ใช่นักกีฬา
เบอร์สี่เอามาจากรายการ Survivor ของอเมริกา Too Hot to Handle อะที่แบบถ้าใคร
ไอ้เชี่ยเออว่า
ถ้ามีเซ็กแล้วถึงจะได้เงินล้าน
อ๋อ
เชี่ยแต่ผมเลือกเบอร์สามเพราะว่ามันดูเป๊ะไปอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
เบอร์สามเป็นนักกีฬาบราซิลที่ยูกี้บอกนักยิมนาสติกบราซิล
บราซิลบราซิล
เชี่ยโอ้พี่
เบอร์สองเป็นนักกีฬาเทควันโดประเทศตองกา
พ่อมึงตาย
อ๋อ
เตะกูคอขาดไปเนี่ยตัวขนาดนี้
ข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่สองก่อน
แล้วไม่มีกล้ามมาให้กูดูด้วยกูน่าจะหลุดแชทตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแบตกูจะหมดทันทีแล้วเนี่ย
โอ้ยดูไหลไม่ค่อยใหญ่เลยเบอร์สอง
เบอร์สองมันแต่งตัวกีฬาคนเดียว
พี่ก้องจะปั่นเบอร์สองเนี่ยนะ
มันแหลมมาวะมันแหลมมาเป็นนักแบดว่ะซึ่งกูไม่เคยเอ้ยเดี๋ยวอ๋อเบอร์สองนี่รู้แล้วรู้แล้ว
เทปพี่กูก็รู้แล้ว
กูไม่เห็น
เฟซบุ๊กเลย ลูกพี่เอ้ยเขาเป็นดาราพี่เบอร์สอง
ดู ดูโครงร่างอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วนี่กูได้คำตอบแล้ว
รู้ทุกข้อบุญ
กูรู้แล้วว่ากูจะตอบอะไรแต่กูไม่รู้คำตอบ
ผมว่าเบอร์สองอ่ะไม่ใช่ชัวร์
หนึ่ง สองสามยกยก
เอ้ยอ่ะ
3 2 4 3 4พี่ก้องตอบเบอร์สองอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ของมันนักแบดไทยไม่ใช่หรอ มันน้อง
ใช่นักแบดไทย
เขาตีใช่ไหมเมื่อวานเนี่ย
เออ
เมื่อวานซืน
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่เนี่ยเราไม่เชียร์ไทยแลนด์อ่ะ
เออ
เราไปเชียร์แต่นักยิงธนูโคลัมเบียเราอ่ะส่องแต่ IG เขาอ่ะไม่ส่อง IG คนไทยอ่ะ
ดิ
เราเคยดู IG น้องเทนนิสหรือเปล่า
รู้หรือยังว่าเทควันโดได้เหรียญทองอ่ะรู้ยังประเทศไทยอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เลย รู้แต่ว่าได้เหรียญทองแดงตอนคุณวิวเยาวภานะรู้
Okay.
ใครไม่ตอบเบอร์สี่เกมกับบุญทำไมอ่ะ
บุญตอบเบอร์สี่
เพราะว่ารูปมัน
เขาถือกีตาร์เบอร์หนึ่ง
เฮีย ใครๆก็เล่นกีตาร์ได้เหรอวะ
เล่นกีตาร์ไม่ได้หรอ
อ่ะ
ไม่ได้พี่นักกีฬาต้องนักกีฬานักดนตรีต้องนักดนตรีพี่อย่าเอามา cross platform
คือถ่ายแบบถ่ายอะไรเงี้ยมันยังโอเคไงแต่ว่าเล่นกีตาร์
แต่สามเนี่ยสามนี่เหมือนเอามาหลอกอ่ะสามเหมือนแบบ
พี่อลิซอนเบเกอร์ยังเล่นกีตาร์เลยพี่
ทรง
เบอร์สามเนี่ยไอดอลเกาหลีชัดๆเลยเนี่ย
ไม่กูรู้สึกว่าตาเขาเยิ้มด้วยกูว่าเขาน่าจะหลายหลายกรุ๊ปมาก่อนถ่าย
เบอร์สี่เหรอ
รู้สึกเหรอไม่รู้สึกเหรอว่าตาเยิ้มมึงดูดิ
รูปมันเก่าอ่ะ
เนี่ยแต่ว่า
เบอร์สี่รูปมันเก่าอ่ะ
ไม่แต่ว่าเขาใส่เสื้อแบบเสื้อสปอร์ตเสื้อกีฬานะเว้ยแบบผ้าแป๊บผ้าแบบ
อ่า
ผ้าโพลีเอสเตอร์มันผ้าแบบผ้านักกีฬานึกออกป่ะ
โอ้โห รู้ผ้าเลยเหรอ
เขาอาจจะอ้วกมาเขาอาจจะอ้วกแล้วก็
เออไปเปลี่ยนชุดมา
เพื่อนกันนะพี่
ใครตอบเบอร์สามอ่ะมีคนตอบเบอร์สาม
บอล
กู
บอลว่าเขามีความเป็นไอดอลมากเลยอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
ดูจากเสื้อ
โดนหลอกแน่โดนหลอกแน่ๆกูบอกเลยข้อนี้โดนหลอกแน่
ลังเลลังเลเบอร์หนึ่งด้วยเว้ยเบอร์หนึ่งคือแบบไอ้เหี้ยกูแม่งทำจมูกมาป่ะกูแบบทำจมูกมาก็แบบเอ้ยนักกีฬาไม่ควรจะทำศัลยกรรมเกี่ยวกับหน้าวะ ก็เลยแบบเอ้ยใช่เหรอวะแต่ว่าเบอร์สามแม่งใส่เสื้อโค้งๆก็ไม่เคยเห็นนักกีฬาจะใส่ชุดแบบนี้
เออผมว่าเบอร์สามอะเป็นไอดอลเกาหลีสักคนหนึ่งส่วนเบอร์สี่เนี่ยหน้าเหมือนพี่ปีเตอร์คอปเดดอลเลยไม่เลือก
Okay.
ทำไมถึงไม่เลือกเขาอ่ะ
เหมือนเป็นคนรู้จักอะพี่
คนรู้จักคำตอบนะหนึ่ง สอง สาม
นี่
อืม
เขาต้องเป็นไอดอล
เบอร์สามเป็นวง BTS บางทันไอดอล
อ่า
เบอร์สาม
เออ
ไอ้รู้จักชื่อรู้จักชื่อ
คือ วงเลสไวโอเลตใช่ไหมไอรีน
ใช่ใช่ใช่
เบอร์สี่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชื่อรันดังอยู่นะในโซเชียลมีคน
อืม
อ๋อของญี่ปุ่นปะใช่ไหม
ใช่ของญี่ปุ่น
ที่หล่อๆหน่อย
เนี่ยเขาใส่เสื้อแบบเสื้อนักกีฬา
ถ้ามันคือคนนี้เหรอที่ดังๆอะคือคนนี้เหรอวะ
เบอร์สองก็อย่างที่บอกเนาะชื่อกันตพลน้องกัน
นักแบด
นักแบดไทย
อ่า
ไม่ได้รู้
เบอร์หนึ่งนักกีฬา กระโดดน้ำของเกาหลี
อืมไม่เป็นไรโดนน้ำจมูกไม่เบี้ยวไงมึงอุกกี้จมูกไม่เบี้ยวอ่ะ
เขาอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ อ่ะปิดคลิปปิดคลิป
อะไรวะ
ปิดคลิปเร็วแบตกูจะหมด
ก็ฝากทุกคน ติดตามนักกีฬาไทยนะครับถึงเราจะไม่รู้ว่าคนไหนเป็น นักกีฬาแต่อย่างน้อยเราควรรู้ว่าคนไทยนะครับเป็นนักกีฬา
ดูไงที่กล้อง
<coughs> เราต้อง ช่วยกันเชียร์
เอ
กล้องนี่คือของจริงอ่ะ
นะครับ
ใช่
พี่ผมว่าพี่ก็เล่น Facebook บ่อยอยู่นะเอาจริงๆพี่ตอบแบบเร็วมากเลยต้องมีผ่านตาบ้างแหละ
พี่ก้องแชทอย่างเดียวไงไม่เห็นรูป
แล้วไงเรื่องของกูกูให้ความสำคัญไง เออไม่ใช่หายไปเลยแบบมึงไง
นี่
ไม่ใช่ในคอมเมนต์ที่พี่มาตอบเนี่ย
ไม่แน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 ่
อะไรเนี่ยมึงกดอะไรก่อนมึงกดอะไรก่อน
ส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาทุกคนนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาคนไทยเนาะต่อให้เราจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ยังไงเป็นกำลังใจให้แบบว่าเห็นคุณค่าของทุกคนในการฝึกซ้อมไม่ว่าจะได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญก็ดีแล้วเป็นแบบเป็นความสุขเล็กๆของเรา
ใช่
แบบ
ในช่วงเวลา
แย่
เออนั่นแหละ
เป็นความภูมิใจเป็นความภูมิใจของคนไทยนะ
เออ
ใช่
ภูมิใจที่ได้เป็นคนไทยในช่วงเวลาคับขันอย่างนี้
ความ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในช่วงนี้ของทุกคนที่มีข่าวโควิดเยอะๆ
เยี่ยม
Olympics ก็ดีขึ้น
เยี่ยมปิดคลิปไปด้วยกันขออย่ายอมแพ้
เหี้ยอะไร
ไม่มันต้องปิดแบบว่าถ้าคุณเหงานะครับอย่าลืมดูเราเป็น Puenlen ใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปเราด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์เพจเราด้วยโอ้ย
เออ
บ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย